วันนี้เรา มาทำกับข้าว กัน ดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วนะฮะกับรายการ However นะฮะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้
However
เราก็
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรต้องไปเปิดตู้เย็นก่อนนะพี่หลายคนอาจจะยังสงสัย
แต่ว่า เรามาทำอะไรกันตรงนี้
อะไรประมาณนั้นแต่คือธีมของรายการเราเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าเราจะไปบ้านของคนที่เขาเชิญเราไปทำกับข้าว
นะ ครับ
โดยที่เราจะมีของไปหนึ่งอย่าง
ใช่แล้วเราก็ไปขโมยของเขาเอามาทำ
แล้ว ถูกใช่แล้วก็จะมีคนละเมนูค่ะคนละเมนู
ถูกไหม คือเราบอกก่อนเลยว่าเราไม่ใช่ professional อะไรในเรื่องการด้านการทำกับข้าวแต่ว่าเราทำกับข้าวได้เราทำกับข้าว
ถูกต้อง คือเราทำด้วยใจอ่ะทำด้วยใจจริงๆแบบว่า
ด้วยใจ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง
ถูกแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าในตู้เย็นมันจะมีอะไรบ้าง
ใช่มันเป็นการท้าทายเรานิดนึงว่าทุกคนต้องเข้าครัวทำกับข้าวอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไอ้บ้านเพื่อนเฮ้ยไปเที่ยวบ้านเพื่อนเกิดไปติวหนังสือไปอะไรปุ๊บเปิดตู้เย็นมา
มันต้องมีปาร์ตี้กันนิดนึงอะไรอย่างนี้
ทำอะไรกัน ทำอะไรกันบ้างได้บ้างอะไรอย่างนี้นะ
ทำอะไรกินดีหิวขึ้นมาไม่ใช่แบบ to go pick up อย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่
ก็วันนี้เราก็
เราใช้สถานที่เดิมที่
ใช้สถานที่เดิมไปก่อน
ใช่อาทิตย์ที่แล้วเราก็มาถ่ายที่นี่เหมือนกัน
สำหรับคนที่อยากจะให้เราไปรบกวนส่งอีเมลมาให้ได้นะครับเอาเป็นเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ก่อนนะ
มาได้ ใช่
ไม่ใช่ที่เมืองไทยส่งมาไปทำไหมไปไหม
<laughs> ไปไม่ได้ไปไม่ได้จริงไม่ไป
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนะ มีคนถามมาว่า
คนคอมเมนต์มาเยอะ ทำไมคราวที่แล้วไม่เห็นเจ้าของบ้านเลย
เขาเป็นทั้งเจ้าของบ้านเขาเป็นทั้งโปรดิวเซอร์รายการเป็นทั้งตากล้องเขาทำทุกอย่างอ่ะ
ทำทุกอย่างเขาก็ตัดต่อให้เราด้วยแหละ
ไม่มีใครช่วยเขาเขาทำคนเดียวอยากเห็นป่ะ
อยากเห็นป่ะอ่ะเอากล้องมา
มานี่มาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเอากล้องมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวดูให้ดูนะฮะ นี่นะฮะเจ้าของบ้านเรานะครับ ไม่อยาก <laughs> เดี๋ยว
พี่ ไม่
ฮะ
อันเนี้ยบ้านคนหรือลังโจรที่ไปคุยกับปวีนามาแล้วอย่างเงี้ย
นี่ไง อ๋อเนี่ยเหรอ
ลักษณะใส่แว่นแล้วก็ชี้ตัวอย่างเงี้ยแน่ๆเลยแน่ๆเดินลุมมาเอง
โดนมาเนี่ยอันนี้โดนมา โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูดีกว่าว่าเราจะทำอะไรทาน
จะมีอะไรให้เราด้วยในตู้เย็น
นะเดี๋ยวเราไปแนะนำกันในครัวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ
ได้ค่ะ เราเดินเข้าครัวกันว่าวันนี้เอาอะไรมาบ้าง เก๊กเอาอะไรมาคะ
และเราก็มาถึงครัวแล้วนะเดี๋ยวขอถอดแว่นหน่อยได้ไหม
ต่อเลยพี่เดี๋ยวมองไม่เห็นอาหาร
วันนี้นะครับผมได้นำโอ้ย oyster
เฮียจับหอย
หอยนางรมนะครับนี่ไงไม่รู้เดินเดินผ่านมาเฮ้ยน่ากินอ่ะมัน
เขารู้ได้ยังไงอ่ะเพราะเขาชื่อลมอ่ะ มันชื่อนางลมอ่ะทำไมถึงชื่อลมเข้าใจปะ
ไม่รู้
มันช่างมันเถอะพี่ผ่าน
รู้ไหมล่ะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มหอยนางรมแล้วก็แกะหอยนางรมกินนะครับคุณเตรียมอะไรมาคะ
เฮ้ย วันนี้ตาลเอามะม่วงมาค่ะเอามะม่วงลูกเดียวนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรเดี๋ยวดูของในตู้เย็นก่อน
ก็ คืนนี้ คึกกันเลยทีเดียวละถ้ากินกันหมดเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะหาอะไรมาทำให้
วัตถุดิบ
ของที่เรานำมาเนี่ยกินได้
ในตู้เย็นมันมีอะไรบ้
แต่ มโลกกับเมื่อวีคที่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมะม่วงคุณจะมาทำอะไรได้บ้างมันบ้างเนี่ย
เนี่ยสิปัญหาเดี๋ยวขอหาก่อนว่ามันมีอะไรบ้างพี่
ไปตรงนี้
งานนี้มาถึงบ้านเขาเมื่อกี้ก็ไม่ได้เปิดตู้เย็นก่อนด้วยนะคะมีพริก
มะนาว โทษนะ
อันนี้กระเทียมอันนี้ของพี่อะ
โทษนะครับ โทษนะครับเอ้ยของเราอันนี้ของเราฮะ
มะนาวค่ะ
เสร็จเรามะนาวดีมากรู้นี่ใช่ไหมว่าจะทำอะไรงั้นทำเลยกันนั้นเดี๋ยวพี่นั่งรอกิน
ไม่มีอะไรเลยอ๋อเจอแล้ว
จริงเหรอ
กะปิ กะปิกะปิ
กะปิ น้ำตาล
นี่
กะปิ คือเราทำหยิบทำได้หมดเลยใช่ป่ะคุณอะไรเนี่ยคุณให้ผมถึงอะไรนะ
เพียกใช้ไข่ไหม ไม่นี่ของตาลมีกะปิมีปลาสลิด
ไม่ใช้ มีเอาไข่ด้วยเหรอ
ไข่อยู่ไหนล่ะ
คุณครับ
เห็นกันอยู่หลัดๆทายอีกไหมว่ากี่ฟอง
มีผักชีป่ะ ไม่ทายละถ้าเหลือจากวีคที่แล้วอ่ะวีคที่แล้วใช้ไป2 ฟองอะผมคิดว่าเหลือเท่าไหร่ล่ะ
ฟองหนึ่งไม่โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยบอลน้อย
ทายนะ
ดูแลปีเตอร์ นี่ไงมีหมูนี่
เอาละครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะสูตรใครก็สูตรใครเนี่ย
แล้ว
เราจะใส่นี่ด้วยแต่เราว่านะ
ลักษณะต้องล้างอ่ะพี่ ต้องล้าง
เย็น
แล้วเมื่อไหร่ได้ใช้เนี่ยหมูเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อไหร่ได้ใช้เนี่ยเอานี่มันกระดูกหมู
อ้าวจบข่าวเลยคุณจะทำอะไรเนี่ยตกลง
เอาล้างเข้าแล้ว จะทำข้าวคลุกกะปิไงก็ซื้อมะม่วงมาเพราะคิดว่าทุกบ้านต้องมีกะปิ
ไม่จริงอ่ะ
จริงทุกบ้านมันต้องมีกะปิบ้านคนไทยอ่ะเอาลืมไปที่เกิดนี่
บ้านเราไม่มีกะปิ เฮ้ยแต่เราต้องหาที่แกะหอยอ่ะ จริงๆอ่ะมันต้องใช้แบบที่แบบ
ไม่ได้ถนัดอยู่แล้วเหรอพี่หรือว่ายังไง
ที่ จะ ถีบเข้าไปในตู้เย็นเลย
เอาละ
ที่เราเห็นประจำเนี่ยเขาจะใช้มีดเล็กๆใช่ป่ะแล้วก็
แล้วก็แงะเอา
แข็งๆแล้วก็แงะๆเอาใช่ป่ะ เราไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่า
ที่ลีโอนาร์โดบีนะ
ใช่เจ้าของ
ให้สังเกตตานี้เตาวิที่แล้วสะอาดสะอาด
สะอาดไหม
รอรับไงเจ้าของบ้านเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย
ดีฟอส นั่นแหละ
เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆอ้าวได้แค่นั้น
มั นคือแตกต่างกันตรงไหนอะ
ไม่ก็เวลามันจะเยอะขึ้นไงพี่ใช่ป่ะ
แล้ว
เฮ้ยสตาร์ท
ลองกดไปเลยมันเป็นไอ้นี่เห็นไหม17 นาทีเอาละท่านผู้ชมเจอกันนะฮะ17 นาที
ก็น้อง ก็ไม่รู้แหมแล้วก็กดปุ่มเอาออกมา
หาเดี๋ยวเขาให้หาก็ต้องหาเนี่ย
สากสากสาก
เรียกเลยเดี๋ยวมันก็ออกมา
พี่โทรเข้าให้หน่อยแล้วกัน
จะได้กินกันไหมเนี่ย
พี่ยังลองหัวนะ
เปิดมาแล้วไม่ต้องเรียกก็ได้มั้ง เดี๋ยวพี่จะใส่หอม
นั่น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 น่าเจอแล้วสาก
เนี่ยไรเนี่ยไร
พี่เอาสั้นอันยาว
เนี่ยไรให้เอาเนี่ยนี่มันต้องเข้ากันในบ้าน
แนะนำว่าให้เจ้าของบ้านนะเดินไปปิดประตูห้องนอนทุกห้องเพราะเมนูที่จะทำมันคือข้าวคลุกกะปิค่ะ
ทำไม
วันนี้ของตาลนะคะที่เตรียมมาจะมีมะม่วงหอมแดง ไข่มีแค่ฟองเดียวนะคะที่บ้านนี้แล้วก็ปลาสลิดข้าวสวย แล้วก็กะปิ นี่แอบคนไว้นิดนึงเมื่อกี้แล้วก็มีหมู แต่หมูที่นี่ไม่มีหมูธรรมดาค่ะมีแต่ติดกระดูกมาให้ด้วย
มีอะไร ส่วนผสมหลักๆของน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะมี
กระเทยกระเทียมนะว่าแล้ว
กระเทย เห็นไหมพวกเดียวกันเลยกระเทียมพริกนะครับพริกขี้หนูมะนาว
นั่นน้ำตาล
น้ำตาล อาจจะมีน้ำปลาหน่อยหนึ่งน้ำปลาอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอเดี๋ยวค่อยหาเกลือนี่
เกลือ
พอตอนแรกไม่รู้ว่าเกลืออะไรพอถามเขาบอกเกลือเฮ้ยนี่เกลืออะไรอ๋อเกลือเกาหลี
Sorry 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 sorry
มีหอมเจียวด้วยนะครับซึ่งเจียวมาแล้ว
หอมเจียว
อร่อยมาก
แล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
อันนี้เป็น chili sauce นะฮะ
แล้วอันนั้นคืออะไร
อันนี้เป็น white pepper
เอามาทำอะไร
เอาออกมาให้ดูว่าบ้านนี้เขามีอันนี้ยังไม่ใส่
เริ่มหมูหวานเลย
ก็ใส่ส่วนผสมลงไปนะครับพริกกระเทียมรากผักชีนิดหน่อยให้หอมที่นี่ไม่มีรากผักชีเอาก้านท้ายๆนี่แหละใส่บ้านไม่มี
ขอบ้างนะ
ใช่เหรอ
เอาไปใส่หมูหวาน
รากเหรอ
ไม่ลากขอเฉย
โอเคเราใส่นี่ด้วยก็ได้เราใส่ก้านต้น
ไม่เอานิดเดียวพี่ อ่ะคืน
เราก็ทำกับข้าวกันง่าย
แค่นี้แหละ
รากหายเลย
โอเค หมูหวานมีซีอิ๊วดำค่ะแล้วก็ตัดใส่ น้ำปลาไปนิดนึงใส่น้ำตาลปี๊บไป 2-3 ก้อนแต่ว่ายังไม่ได้ชิมเลยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวต้องขอดูอีกทีนึงตอนนี้มาทำ ข้าวกะปิของเราก่อน มันจะเข้ากันไหมเนี่ยคลุกเนี่ยวันเนี้ย
ใส่ช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อกะปิเอาไปละลายน้ำ
กะปิละลายน้ำมาก่อน
นึกว่าใส่ช็อกโกแลตลงไป
มันจะได้
มาช็อกโกแลต
ไม่แต่มันเหมือนจริงนะ
เหมือนไหมเคยเห็นมานะครับ ถ้าสมมติเรามีพริกเขียวอย่างเดียวเนี่ยมันสีสันมันออกจะไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่ ไม่มีพริกแดงหาไม่ได้ แอบใส่มะเขือเทศลงไปหน่อย นิด
มันจะเข้าเลย
หนึ่งนะครับนิดหนึ่ง
อย่างนั้นแหละ
ไม่รู้แหละก็ทำไปชิมไป ทำไปชิมไป เดี๋ยวมันก็จะออกมาอร่อยเอง
ทำไปชิมไป
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
นี่ข้าวคลุกกะปิจะไม่ค่อยเค็มใส่น้ำปลาหน่อยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องใส่น้ำปลานะครับ
ใช่พี่มันต้องใส่
มา
ไม่เรียกตาลแม่
อ้าว
นึกว่ามีน้ำใจเปล่าใช้ก่อน
ใส่ของตัวเองก่อน
ก็เดี๋ยวนี้หยิบถึงแล้วไงเทปที่แล้วหยิบไม่ถึง
โอ้แสดงว่าโตขึ้นใส่ลงไปนะครับน้ำปลา มา
โอ้มัน
หอแล้วมีเยอะหอแล้วมีเยอะ
เดี๋ยวเจียวไข่หน่อยเอาไว้ตกแต่งหน้านะไข่อันนี้ไม่ต้องมีรสชาติไม่ต้องใส่เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ากันกับ
เพราะนั่นเค็มอยู่แล้วครับปกติถ้าเจียวไข่ธรรมดาเนี่ยก็ต้องใส่น้ำปลาลงไป
ถูกแต่นี่กะปิ
อันนี้กินกับข้าวพืชไม่ต้อง
ไม่ต้องกะปิเค็มอยู่แล้ว
เจียวอย่างเจียวอย่างเดียวเลย
พี่เจียวไงมันได้เยอะๆอ่ะ
ใส่น้ำลงไป
นี่ลักษณะคือคลีนตลอด
อะไร
มาแล้ว มาแล้ว ไข่ฟองเดียวนะคะใช้สอยอย่างประหยัด
กระทะโอ้ได้
เฮ้ยได้แค่นี้อ่ะ
ต้องกินรสอะไรครับตากล้อง โปรดิวเซอร์ ทำอะไร
รักก็ได้เฉย
ปรึกษากันนิดนึง
หอมเนี่ยนะถ้าไม่ใช้วันนี้ก็เป็นต้นเหมือนกัน
ก็ว่าอยู่งอกแล้ว
งอกละหัวงอกละหัวงอกออกมาแล้ว
งอกออกมาแล้ว
ช้อนอยู่ข้างหลังพี่
ไม่เห็นมี
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังอย่างนั้นอยู่ในลิ้นชักข้างหลัง
อ๋อ เมื่อกี้เปรี้ยวใช่ไหม
อย่างนี้ที่เขาเรียกสัมผัส
ตอนนี้ เค็ม
หรือว่า professional ก็ยังไงฝาก ข้อความไปถึงเจ้าของบ้านด้วยนะคะว่า
ว่า
น้ำปลาหมด
อะไรหมดบ้างอะไรหมดบ้างเขาจะได้
หอมแดงหมด
อ่ะฮะ ไข่หมด
ใครเนี่ย แสดงว่าบ้านนี้เขาไม่ได้ทำอะไรกินเลยนะเนี่ย
ดูจากลีลาการซอยก็รู้แล้วนะครับว่าวันนี้ซอยเป็นไงบ้าง เราก็จะผสมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะออกมาอร่อย
เสียบ
อย่างหอยดีกว่า เอาหอยมาเก็บไว้ก่อน
อ๋อพี่ต้องโชว์วิธีการแกะหอยด้วยนะ ไงเป็นไงเป็นไงไม่ต้องใช้เวลาถึง1 ชั่วโมงเลย ข้าวก่อนตักข้าวตักข้าว
ทุกเม็ด
จะเอาไป จัดจาน
วิธีการแกะหอยนะครับ สังเกตได้จาก รูตรงนี้นะช่วงตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้เอาอะไรแหย่เข้าไป
แกะหอยมันต้องแกะตรงรู
แล้วก็งัดออกมา คือเราไม่มีมีดแกะหอยโดยตรง
แล้วก็
เรามีแค่นี้เราก็จะพยายามดูนะครับ
เราก็จะใช้
หาอะไรจับสักนิดนึง แหย่เข้าไปแล้วงัดโป๊ะออกเลย
ช่วงที่พี่เอกแงะหอยตาลก็ซอยไข่รอนะ
ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้คิดอะไรอันนี้พูดแบบว่าไม่มีมงมีมุกไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว
ฮะ
มันไม่แข็ง เรามีอุปกรณ์เสริม
จานเดียว
นี่ได้ยินเสียงอะไรไหมได้ยินเสียงอะไรไหมแต่ ด ทำไมเปลือกนี้ติดลงมาด้วยไม่เกี่ยว ก็ถ้ามันเสร็จไอ้นี่ติดก็ล้างๆนิดหน่อยก็โอเคนะอย่าไปกลัว
สงสัยเดี๋ยวท่านจะต้องไปวางก่อนแล้วล่ะพี่เอกเพราะต้องรอหอยพี่เอกอีกเยอะเลยใช่ไหม
จานมาจานมา ไม่มีพื้นที่เลยขอวางหน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ยเอาหอยมาทับไข่ได้ไง
ขมกันนิดนึง
วันนี้เมนูพี่ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากตรงแกะหอยเนี่ยนะ
ใช่ แกะตั้งนานได้4 ตัว 2 ตัวแรกชิมไปแล้ว
มีขมมีขมโอเคครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเหลือแค่แกะหอยอย่างเดียวเราจะไปเตรียมสถานที่ แล้วก็ไปนั่งรับประทานกันนะฮะเดี๋ยวตามไปชิมกันนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับอาหารในวันนี้ที่เรามา
เมนูที่เราได้ร่วมกันทำ
ทานกัน
วันนี้ของตาลทำข้าวคลุกกะปินะคะ เสร็จออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้
มัน
มีหมูหวาน
คล้ายๆข้าวผัดอเมริกันวีคแล้วเลย
ไข่เจียวปลาสลิดนี่ยืมเข้ามา พริกซอยเองหอมซอยเองมะม่วงสับเอง
ไข่
ข้าวผัดเองไข่ทอดเอง
เก่งมากแล้วก็ของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเรื่องหอยวิธีการแกะ
ต้องใช้แรงเยอะ
ถ้าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่มันสำหรับ
ถ้าหอยขัดขืนอ่ะต้องใช้แรงเยอะป่ะ
กระจับไปแน่นๆจับแน่ๆนะ
โอเคโอเคโอเค โอเค
แล้วนึกในใจอย่าดิ้นนะมึงอย่าดิ้นอย่าดิ้นนะ
แล้ว อย่าดิ้นนะมึงอย่าดิ้นนะมึง
แล้วก็ค่อยแงะออกมา ที่เนี่ย ส่วนผสมเนี่ยเราหาได้ไม่เท่ากับที่เมืองไทย
ที่เมืองไทยใช่
ไม่มีกระถินไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ที่เมืองไทยต้องมีกระถิน ถูกต้อง
หาได้เท่าที่เราหาได้
โรยชีสเหรอพี่
ไม่ใช่หอมเจียวนะฮะ
อ๋อเหรอนี่พูดถึงเรื่องนี้บ้างของพี่เนี่ย
ก็จะง่ายๆน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพี่เนี่ย
อย่างที่บอกไปแล้วก็คือส่วนผสมก็คือพริกน้ำปลามะนาวรากผักชีชิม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 
ต้องคลุกก่อนนะเวลากินต้องคลุก อ่ะพี่กินไข่ก่อนได้เลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ
หมูมันหวานมาก ให้คลุกไว้ก่อนนะค่อยกลับมา
หอย ได้ข่าวว่าสดมาก ช้อนกงช้อนกลางไม่มีนะ ช้อนกูเนี่ย
เอาด้วยเอาด้วย
ช้อนกูเนี่ย
<laughs> แล้วช้อนกงช้อนกลางไม่มีพริกต้องใช้ช้อนกูแล้วล่ะ
ช้อนกูแล้วแหละ มือแล้วกันงานนี้หอมเจียว ใส่ไป กินแล้วนะ
เสียงดูหอยดังจบจ้าบจบจ้าบเลยนะ
สรุปแล้วนะครับกับข้าววันนี้ ก็ออกมาได้สมใจอยากเราจริงๆ
ใช่ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะฮะแล้วยังไงแล้วไปทำกับข้าวกินกันแล้วอาจจะเม้นมาบอกเฮ้ยเราลองไปทำดูแล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยบอกเราได้อะไรเงี้ย
ใช่แล้วอย่าลืมพวกเรานะคะรายการฝากเนื้อฝากตัว
ฝากตัวด้วยนะครับกับ
รายการ However
However นะฮะแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ